เส้นทางนี้เห็นแล้วก็สบายตานะ คือช่วงนี้ต้นข้าวก็เริ่มสูงขึ้นมาแล้ว เริ่มเขียวแล้ว เฮาเหลียวไปทุ่งนา นี่แหละคือเส้นทางที่คุ้นเคย เส้นทางกลับบ้าน เสียงนกกำลังเข้ารัง ว้าว แถวนี้เขียว นก แถวนี้นกหลายเว้ย อีกฝั่งหนึ่งนี่เห็นตัวกาเลย กาสีขาวๆ มันน่าจะมาหาจับปลากิน บรรยากาศดีมากเลยค่ะ โอ้โห บ่อนนี้เพิ่นเพิ่งขุดสระ เพิ่นขุด น่าจะเป็นหนองเนาะ เอิ้นสระบ่ได้เนาะ บ่อนนี้เพิ่นเพิ่งขุดหนอง น้ำก็ยังบ่ทันได้ลงมาดีเทื่อเนาะ ยามฝนยังบ่เบิด บรรยากาศดีมากเลย เฮามาเบิ่ง อันนี้นี่น่าจะเป็นหนองเก่า แล้วเพิ่นเลยมาขุดใหม่ ให้ใช้น้ำได้หลายขึ้น โครงการก่อสร้างเทศบาลเมืองโนนสูง น้ำคำ จ้างเหมาขุดหนองสร้างคำตอนล่าง เอ้า มันเป็นฮ่องอันนี้เลยเนี่ย โอ้โห เพิ่นน่าจะขุดแต่ฮ่องทางข้าง เพิ่นน่าจะขุดแต่ทางข้าง ลุ่มลงไป เห็นบ่ เป็นฮ่องน้ำ <laughs> ถ้าว่าน้ำเต็มนี่ ป๊าด กว้างเติบ สระนี้นี่กว้างเติบ อันนี้น้ำยังบ่เต็ม เฮาก็ยังเห็นขนาดนี้แล้ว คือสิมีปลาหลายเนาะ ถ้าว่าน้ำเต็ม สระกว้างปานนี้ หญ้าจนขึ้นแหละ <laughs> อ๋อ ดินเจื่อน ดินที่มันแห้งอยู่ทางในพุ้นเนาะ เจื่อนลงน้ำ เมื่อกี้นี้เหลียวเห็นทัน บรรยากาศดีเย็นมาก เนี่ย อันนี้ก็เป็น อีกที่หนึ่งที่โนนสูงนะ ต้นฉำฉา เห็นไหม ถนนนี้คนเที่ยวผ่าน คนผ่านเยอะอยู่ ถนนเส้นนี้ เป็นถนนดีนะ ถนนสวยงามเลยล่ะ ฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็นหนอง แต่ว่าแถวนี้ก็ อันนั้นก็ล้อมรอบ อันนี้บ้านคน บ้านคนหมดเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นทุ่งนา แต่ว่าเพิ่นน่าจะบ่ได้ปลูกข้าวดอกนะ เบิ่งแล้วน่าจะบ่แม่นต้นข้าว อ่ะ ตัดไม้ ตัดต้นไม้ เนี่ย อันนี้บ่แม่นต้นข้าวเลยนะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ โอ้โห นก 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 ทุกคนเห็นนกบ่ทุกคน อยู่ข้างตัวนี้ เดี๋ยว บินไปละ บินไปละ นกสีดำขาว บ่เคยเห็นนกแบบนี้จักเทื่อ จับบนนี่ เสาซีมังตรงนี้เห็นไหม จับด้านบนนี่ อ้าว บินลงละ ไปเรื่อยๆอ่ะ ไปเรื่อยๆ เข้าใกล้บ่ได้เลย เนี่ย อ่ะ ไปละ ไปแล้ว <laughs> บรรยากาศเย็นสบายดีจริงๆ ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นแล้วเด้อ ตอนนี้นะ ท้องฟ้าแจ่มใส ลมพัดเย็นสบาย อากาศก็สดชื่น อากาศดีวันนี้น่ะ อยากให้ทุกวันเป็นคือมื้อนี้ เป็นอากาศเป็นเหมือนวันนี้ <laughs> อยากให้อากาศดีแบบนี้ทุกๆวัน <laughs> พอดีแล้วเนาะ ตากสิ้นก็บ่แห้ง ตากเครื่องก็บ่แห้ง เราจะไปทางไหนอีกไหมคะ เดี๋ยวเราขึ้นรถกันก่อนดีกว่า ขี่มาน้องกะเบิ่งเพิ่นเนาะ น้องก็ขออนุญาตสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคน อยู่ไทยนี่หนองน้ำหลายเนาะ อยู่แถวใกล้บ่อนที่น้องอยู่ก็มีหนองน้ำ ทางเข้าบ้านนี่ ถ้าว่านับน่ะ หนองน้ำก็น่าจะมีบ่ต่ำกว่าสามบ่อน เฉพาะทางเข้าบ้านนะ ขี่เข้ามา ขี่เข้ามาตั้งแต่ทางเส้นทางใหญ่ เข้ามาในซอย เข้ามาถึงบ้านที่อยู่ เยอะจริงๆ
ถ้าคนไทยเขาพูดเขาก็จะบอกว่าแหล่งน้ำ แหล่งน้ำประจำหมู่บ้าน
ถ้าคนไทยก็น่าจะพูดว่าแหล่งน้ำ แหล่งน้ำประจำหมู่บ้านนะคะ อ๋อ ตรงนี้เพิ่นเอ็ดทางเข้าไป เนี่ย อันนี้เป็นทางเข้าไป เหมือนแบบ <laughs> กลางหนองน้ำ มีทางเข้า ทางเข้าไปกลางหนองน้ำ มาอีกตรงนี้ ตรงนี้น้ำเต็มเลย เยอะ ตรงนี้น้ำเต็มเลย บ่เพื่ออีกฝั่งหนึ่งเลยอะ บรรยากาศดีบ่ทุกคนว่า นี่ โอ้โห มุมนี้สวย สวยมาก ต้นสำชาต้นใหญ่ๆ แล้วเฮามานั่งชมวิวเนาะ นั่งกินข้าวแคมน้ำอย่างนี้ อู้ บรรยากาศดี แล้วแถมแถวนี้นี่รถก็บ่หลาย รถบ่เที่ยวหลาย อากาศก็แบบเฮาหายใจก็รู้สึกว่าสดชื่น สิ้นสุดหนองแล้วค่ะ <laughs> หมู่บ้าน อ้าว ตัวควาย โอ้โห ตัวหมา หมาต้อนควายบ่นี่
มาเลี้ยง
<laughs> ที่นี่เป็นตำบลโนนสูงเด้อทุกคน อันนี้เป็นถนน ถนนที่โนนสูง ถนนของหมู่บ้าน ถนนนี้น้องไซ ก็คือเดินทางผ่านทางนี้บ่อย ทางนี้จะเป็นทางไปตลาด <laughs> น้องผ่านทางนี้บ่อยดู บ่อยมาก
จะพาไปดูหนองน้ำมุมนู้นอีก
หัวหน้าบอกว่า เดี๋ยวสิพาน้องไปดูหนองน้ำอีกมุมนึง เพราะว่าเพื่อนเห็นว่าน้องนี่เห็นหนองน้ำแล้ว ตื้นตาตื้นใจเนาะ เห็นแล้วก็แปลกตา เห็นแล้วสดชื่น บ่อนใดมีหนองน้ำนี่ ถ้าว่าเฮือนอยู่ไกลหนองน้ำนี่ก็คือสิสดชื่นเย็นสบายเนาะ หนองน้ำที่หน้าบ้าน แค่เห็นแบบเห็นหนองน้ำอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็ยืนจิบกาแฟยามเช้า กาแฟนั้นก็คือสีหอม จินตนาการ <laughs> จินตนาการถึงกาแฟ <laughs> จินตนาการถึง ธรรมชาติ ขนาดตอนนี้ตอนเย็นเรายังจินตนาการได้ <laughs> พอได้ขี่ได้นั่ง พอเราได้นั่งรถล้อนี้เราก็มักเบิ่งเนาะ สิ่งที่น้องเอง เวลานั่งรถแล้วมักเบิ่งนี่น้องมักเบิ่ง เบิ่งเข้าไปแบบเฮือน เฮือนแต่ละหลังแต่ละหลังเนาะ เห็นแล้วอิจฉา เห็นแล้วก็เราก็อยากมีเหมือนเขาบ้าง อยากมีต้นมะพร้าวไว้กิน อยากมี ต้นมะเขียบ ขี่รถผ่านทีไรก็มองต้นมะเขียบเขานะ โอ้ มีลูกดกแท้ มาดูต้นมะเขียบบ้านเรา ยังไม่เป็นหมากเลย มีดอกดอกก็ร่วงหมดแล้ว <laughs> วันนี้ต้นไม้เต็มเลย ต้นไม้เยอะ
ลองไปสุดดูไม่เคยไป
สวย นกก็ร้องเจือแจ๋ว หัวหน้าบอกว่าเดี๋ยวลองขับไปสุดเบิ่งบ่เคยมาเส้นทางนี้เพิ่นว่า น้องกา ถ้าทิ่มไปกลางทางตรงนี้ก็หลงอยู่เหมือนกัน
ไม่เมื่อนั้นเขาเข้าไปเสร็จเลย
ตรงนี้บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดีมากๆ
ต้องทะลุของเรา
ก็เย็น
น้ำอีกแล้ว อ้อมสูง
ตรงนี้กับหนองน้ำแต่ว่าดินนี่เพิ่นคูนขึ้นสูงน้องก็เลยถ่ายบ่เห็น
ฮัลโหล
โอ้โห เอ้า <laughs> ก็ยังบ่เห็นหนองน้ำอยู่ดีเนาะ มันเลี้ยงงัว งัวโอ้คือสิเป็นงัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะตัวใหญ่แท้ใหญ่ว่า แถมแบบงามอีก
วัด
ฝั่งขวานี่เป็นวัดนะคะ ฝั่งขวา เดี๋ยวน้องดูวัดเพิ่นชื่อหยัง วัดป่า ศรัทธาธรรม เพิ่นเขียนแบบนั้นนะ เพิ่นว่า ข้างหน้าเพิ่นทำการดูดน้ำอยู่ เห็นบ่เห็นสายตรงยงตังย่าง เพิ่นดูดน้ำจากหนองหนึ่งไปอีกหนองหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเครื่องปั่นน้ำแต๊ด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 
สะพานนี่ไงที่เคยมา
นี่สะพาน อ้อ นั่งรถไปนั่งรถมาฮอดสะพานนี้ สะพานสีเหลือง แถวนี้วัยรุ่นชอบมานั่งคุยกัน นั่งหลังเลิกเรียน และถ้าอีกอย่างแถวนี้ก็ใกล้โรงเรียนด้วยนะ น้องก็ไม่ได้มาแถวนี้บ่อยหรอก แต่ถ้าว่ามาทีไรนี่ก็ สังเกตนี่สังเกตนั่น <laughs> ใช่ไม่ใช่ ถ้าใครเป็นคนที่นี่ก็สามารถแนะนำน้องได้นะ คอมเมนต์มาบอกน้องได้ ใครอยู่ใกล้แถวนี้ FC ทุกคน อันนี้เป็นถนนใหญ่แล้ว โอ้โห ตอนนี้เรา นั่งรถออกมาถนนใหญ่แล้วนะ น้องก็ไม่รู้ว่าหัวหน้าเพื่อนจะพากลับบ้านเลยหรือเปล่านะทุกคน แต่ว่ายังไงเดี๋ยวขอปิดคลิปตรงนี้ก่อน ถ้าว่า ได้ไปเห็นตรงไหนอีกค่อยว่ากัน ถ้าใครดูคลิปนี้จบก็เข้ามาพูดคุยกันได้เด้อ สำหรับคลิปนี้น้องก็ขอปิดคลิปก่อนนะคะ โอ้โห มักโม <laughs> ขี่ออกมาถนนใหญ่แล้วก็เห็นนี่เห็นนั่นก็ทักไปหมดนะ จะถ่ายก็ปิ่นกล้องถ่ายไม่ทันนะ ถ้าว่าปิ่นกล้องปั๊บแบบปิ่นกล้องไวอย่างนี้มันก็จะลายตาเนาะ ลายตาคนดู คนตัดนี่ก็ลายตา <laughs> สำหรับคลิปนี้น้องก็ขอลาทุกคนไปก่อนเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ